สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ วันที่ สิบเอ็ด กันยายน หกเจ็ด ตรงกับวันพุธนะครับผม วันนี้มีแจ้งข่าวสารกันท่านผู้ชม มีวงเงินเข้าแล้วครับสำหรับวงเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้จะมีการโอนเงิน สามร้อย บาทเป็นวันแรกนะครับ ก็คือจะจ่ายอยู่ที่ สาม วันด้วยกันวันนี้ พรุ่งนี้ แล้วก็วันมะรืนนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม วันนี้จะเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุที่เกิดพศ สองสี่เก้าสี่ ลงไปนะครับ พรุ่งนี้วันที่ สิบสอง กันยายนจะสำหรับผู้สูงอายุที่เกิดพศ สองสี่เก้าห้า ถึงพศ สองห้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็วันมะรืนวันที่ สิบสาม กันยายนสำหรับผู้สูงอายุที่เกิดปีพศ สองห้าศูนย์สอง ถึงเดือนสิงหาคม สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ ทั้งนี้ก็จะได้รับอยู่ที่คนละ สามร้อย บาท โอนเข้าบัญชีธนาคารที่สมัครพร้อมเพย์เลขประชาชน สิบสาม หลักไว้นะครับผม ท่านใดเงินเข้าหรือไม่อย่างไรสำหรับผู้ที่เกิดปีพศ สองสี่เก้าสี่ ลงไป วันนี้ สิบเอ็ด กันยายน หกเจ็ด ก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผม ท่านใดที่มีปัญหาในการสมัครพร้อมเพย์ สิบสาม หลักก็แนะนำติดต่อธนาคารให้ดำเนินการเช็คบัญชีธนาคารมีความเคลื่อนไหวไหม บัญชีถูกปิดหรือเปล่า หรือมีการสมัครพร้อมเพย์ สิบสาม หลักแล้วหรือยังด้วยนะครับ โอเคท่านผู้ชมสำหรับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนะครับสำหรับปีนี้ปี หกเจ็ด เป็นงวดสุดท้ายแล้วที่จ่ายกันในปีนี้คืองวดที่สามนะครับจาก สาม งวดนะครับก็คือจะจ่ายครั้งละ สามร้อย บาท สาม งวดรวมเป็น เก้าร้อย บาท ครั้งแรกจ่ายไปแล้วเมื่อเดือนมีนาคม สามร้อย บาท ครั้งที่สองจ่ายเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับ สามร้อย บาท แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม งวดที่สาม จ่ายอยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม กันยายนครับ ทั้งนี้ผู้ที่เกิดปีพศเปิดเกิดเดือนขออภัยเกิดเดือน สิงหาคม สองห้าศูนย์เจ็ด จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเดือนกรกฎาคม สองห้าศูนย์เจ็ด จะได้รับอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับผม นอกนั้นก็ได้รับ สามร้อย ที่อายุ ที่อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์แล้วนะครับผม โอเค เงินเข้าไม่เข้าก็แจ้งกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผม ส่วนในเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทตอนนี้ ถ้อยแถลงรัฐบาลที่จะแถลงต่อรัฐสภาในวันพรุ่งนี้นะครับ สิบสอง กันยายน หกเจ็ด จะมีเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตว่าจะเน้นนะครับ ให้ความสัมพันธ์ให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบางเป็นลำดับแรก และก็ผลักดันโครงการดิจิทัลวอลเล็ต เป็นลำดับต่อไป นั่นหมายความว่ากลุ่มของกลุ่มเปราะบางมีโอกาสที่จะได้รับเงินก่อน กลุ่มเปราะบางที่จะที่ที่จะว่ากันนี้ก็คือเป็นกลุ่มของผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านประชาชน และกลุ่มของที่เป็น ผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการนี้หมายถึงกลุ่มเปราะบางกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท แต่ว่าจะจ่ายเป็นเงินสดนะครับ อาจจะโอนเข้าพร้อมเพย์ สิบสาม หลัก หรืออาจจะเป็นวงเงินเข้าบัตรประชาชนสำหรับสวัสดิการแห่งรัฐ ทั้งนี้ เดี๋ยวรอประกาศแถลงการอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลก่อนว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับ ทั้งนี้เหมือนกันถ้าท่านผู้ชมที่เป็นกลุ่มเปราะบางที่เป็นสวัสดิการแห่งรัฐนะครับกับกลุ่มของผู้พิการถ้าท่านสะดวกในการเปิดบัญชีธนาคารแล้วก็สมัครพร้อมเพย์สิบสามหลักก็ดำเนินการไว้รอก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็รอประกาศกันก่อนก็ได้ท่านผู้ชมแจ้งข่าวสารกันประมาณนี้นะครับทั้งนี้กลุ่มประชาชนทั่วไปที่อายุสิบหกปีบริบูรณ์ขึ้นไปคือต้อง อายุครบสิบหกปีบริบูรณ์ในวันที่สิบห้ากันยายนนี้นะครับท่านก็มีสิทธิ์ลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ หนึ่งหมื่น บาทผ่านแอปทางรัฐซึ่งกำหนดการถึงวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับวันอาทิตย์ที่สิบห้ากันยายนหกเจ็ดนี้สำหรับวันสุดท้ายในการเปิดลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐส่วนคนที่ไม่มีมือถือนะครับและเป็นกลุ่มคนทั่วไป แนะนำว่าเดี๋ยวรอประกาศอีกทีช่องทางในการลงทะเบียนอีกทีหนึ่งกำหนดการก็คือวันที่สิบหกกันยายนถึงสิบห้าตุลาคมหกเจ็ดสำหรับคนที่ไม่มีมือถือนะครับรอประกาศอีกทีหนึ่งทั้งหมดทั้งมวลรอประกาศแถลงการจากรัฐบาลอีกครั้งว่าจะดำเนินการอย่างไรอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมก็จะรีบมาแจ้งให้ทราบนะครับผมสู้ๆท่านผู้ชมวันนี้ไปมาทำการกันด้วยนะครับวันพุธที่สิบเอ็ดกันยายนหกเจ็ดมีความสุขกันมากครับสวัสดีครับ